สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับ อีรีน่าเกมเมอร์อัพเดต สรุปข่าวสารวงการเกมประจำสัปดาห์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมข่าวแรกในวันนี้นะฮะก็จากรายงานการหลุดของข้อมูลของทาง Capcom นะฮะในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผมก็มีข้อมูลหลุดมามากมายครับโดยเรื่องสำคัญก็เช่น Monster Hunter นะครับผมทั้งภาค Rise แล้วก็ Story 2 ที่กำลังจะลงให้กับเครื่อง Switch นะครับอาจจะมีการนำไปลงให้กับบน PC ด้วยเช่นกันนะครับผมนอกจากนั้นก็ยังมีรายงานถึง Resident Evil 4 VR นะครับซึ่งก็กำลังพัฒนาอยู่นะครับยังไงก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าข่าวนี้จะเป็นจริงหรือเปล่านะครับแล้วนอกจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของ Resident Evil Village นะครับผมซึ่งมีข้อมูลว่าจะมีซับไตเติลภาษาไทยภายในเกมด้วยนะฮะแล้วก็ยังมีการเล่นในรูปแบบออนไลน์ด้วยนะครับซึ่งยังใช้ codename อยู่ว่า Dominion นะฮะแต่ก็ยังไม่มีรายละเอียดครับว่าจะเป็นเกมแบบใดนะฮะแต่ว่าตัวเกมเนี่ยคาดว่าจะเปิดให้เล่นได้ในช่วงครึ่งหลังของปี 2021 นะครับผม ข่าวต่อมานะครับ Assassin's Creed Valhalla นะครับผมก็กลายเป็นเกมที่เปิดตัวได้ยิ่งใหญ่ที่สุดในซีรีส์ Assassin's Creed เลยนะครับผมโดยมียอดขายในสัปดาห์แรกเนี่ยมากที่สุดเลยนะฮะเฉพาะในอังกฤษเนี่ยยอดขายในส่วนของแผ่นนะครับผมแซงหน้า Call of Duty Black Ops Cold War ไปกว่าเท่าตัวเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็มีข้อมูลนะครับว่าตอนนี้เนี่ยมีผู้เล่นนะครับผมเดินทางรวมกันแล้วเนี่ยอยู่รวมกันอยู่ที่ประมาณ 4 ล้านกิโลเมตรนะครับแล้วก็มีการปลดล็อกสิ่งปลูกสร้างไปแล้วกว่า 55 ล้านชิ้นด้วยกันนะครับผมเรียกว่าค่อนข้างประสบความสำเร็จเลยทีเดียวกับ Assassin's Creed Valhalla นะครับ ข่าวต่อมานะผมก็เป็นเรื่องของงานประกาศผลรางวัลเกมนะฮะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในวงการนะครับอย่าง The Game Awards นะครับผมในปีนี้นะฮะก็ได้ประกาศชื่อเกมเข้าชิง Game of the Year แล้วนะครับมีเกมอย่าง Doom Eternal Final Fantasy VII Remake Ghost of Tsushima Hades Animal Crossing New Horizon แล้วก็ The Last of Us Part 2 นั่นเองนะครับผมสำหรับเกมที่เข้าชิงในปีนี้นะครับและในงานก็ยังมีรางวัลสาขาอื่นๆอีกมากมายนะครับผมเพื่อนๆเนี่ยสามารถเข้าไปร่วมกันโหวตนะครับผมเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการได้รับรางวัลของเกมต่างๆด้วยนะฮะที่เว็บไซต์ของ The Game Awards ได้เลยนะครับผม
Wars Squadrons is getting 1.2 updates.
ข่าวต่อ มานะครับ Star Wars Squadron ครับผมมีการ เพิ่มแผนที่
In them, we're going to see more elements, a new map, custom
แล้วก็ยานรบใหม่นะครับผมในเร็วนี้นะครับในวันที่ 25 พฤศจิกายนนี้นะครับผมโดยปล่อยแผนที่ชื่อว่า Fostar Haven นะ
yes, two new starfighters, the B-Wing and the TIE Defender.
ครับผมมีอุปกรณ์แต่งยาน ใหม่ๆนะฮะแล้วก็
It's happening,
เพิ่มยานประเภทใหม่นะครับผม
so let's dive in. The first update is only a week away, coming out on November 25th.
ที่เรียกว่า TIE Defender นะครับผมสั่งสำหรับทางฝั่ง Empire แล้วก็ B-Wing Bomber นะครับ
Fostar Haven will be released as a multiplayer map, which you might recognize as the prologue map for the single-player
สำหรับทางฝั่ง Rebellion นั่นเองนะ ครับผม ข่าวต่อมาครับ IO Interactive ครับสตูดิโอผู้สร้างซีรีส์ Hitman ที่รู้จักกันดีนั่นเองนะครับผมได้เปิดตัวโปรเจกต์ใหม่ครับในชื่อโปรเจกต์007 ครับผมเป็นวิดีโอเกมครับที่สร้างจากเรื่องราวของเจมส์บอนด์นั่นเองนะครับซึ่งได้ปล่อย teaser trailer ออกมาแล้วนะฮะเราก็ยังไม่รู้ว่าตัวเกมจะเป็นแบบไหนนะครับแต่คาดว่าน่าจะเป็นสไตล์ที่ทาง IO Interactive ถนัดอย่างแน่นอนนะครับกับเรื่องราวของสายลับ 007 เจมส์บอนด์ที่เราหลายๆคนชื่นชอบนะครับ ข่าวต่อมาครับ EA ครับ เปิดตัว Madden NFL 21 นะครับผมเกมอเมริกันฟุตบอลประจำปีนะครับผมของทาง EA เขานะครับผมแล้วก็จะเป็นเกม Next Gen Console เกมแรกของบริษัทนะครับที่วางจำหน่ายในราคา 70 เหรียญนะครับซึ่งจากสไตล์ EA แล้วก็คาดว่าน่าจะกลายเป็นราคามาตรฐานของค่ายนี้ อย่างแน่นอนนะครับ 70 เหรียญนะฮะก็ใครที่สนใจจะเล่นนะครับหรือว่าเล็งเกม EA เอาไว้นะครับผมก็เตรียมตัวเตรียมใจเก็บเงินกันได้เลยนะครับ ข่าวต่อมานะครับผมก็เป็นเรื่องราวของ CD Projekt Red นะครับผมที่ปล่อย Night City Wire ตัวใหม่นะครับผมเรื่องราวของ Cyberpunk นั่นเองรอบนี้ครับ โชว์ gameplay ของ Johnny Silverhand นะครับในส่วนของตัว Keanu Reeves นั่นเองนะครับผมแล้วก็ได้เห็น gameplay ของเขาในเกมนะฮะก็ใครที่อยากรู้จักเรื่องราวของตัวของ Johnny Silverhand มากขึ้นนะครับก็ลองเข้าไปชมกันได้นะครับ ข่าวสุดท้ายในวันนี้นะครับผมเกมฟรีจาก Epic Game Store ประจำสัปดาห์นี้นะครับแจก 3 เกมนะครับผมเกมแรกครับ Elite Dangerous ครับผมเกมตะลุยท่องอวกาศนะฮะเกมต่อมาครับ The World Next Door นะครับแล้วก็เกมสุดท้าย Mud Runner ครับเกมขับรถบรรทุกนะครับผมขนซุงในพื้นที่ทุรกันดารนะฮะก็สามารถเข้าไปรับกันได้ที่ Epic Game Store กันได้เลยนะครับผม จบแล้วนะครับผมสำหรับ gamerupdate ประจำสัปดาห์นี้นะครับ เพื่อนๆ คนไหนที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆนะฮะแล้วพบกันใหม่ได้ทุกวันเสาร์นะครับสำหรับสัปดาห์นี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ